ยินดีต้อนรับช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกจินตนาการอันไม่มีที่สิ้นสุด หากพร้อมรับชมรับฟังกันแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ตอนที่101เซรุน เหล่าวี และพรรคพวกเดินหน้าอย่างระมัดระวัง จนกระทั่งเห็นประตูของกำแพง ถัดจากประตูมีชายสวมถุงมือสีขาวที่ดูเหมือนยาม ฟันคมกริบ หน้าซีดเผือด ผ้าคลุมสีดำพลิ้วไหว และอื่นๆ ยามพวกนี้เป็นแวมไพร์วีหยุดห่างออกไปเราไม่ควรโจมตีเหรอครับมาปานถามคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ สัตว์ประหลาดที่ฉลาดมาก และไม่โจมตีนั้นหาได้ยากมาก มอนสเตอที่ไม่โจมตีอาจเป็นสัตว์กินพืช หรือพวกที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ หรืออะไรทำนองนั้นจะไม่มีความก้าวร้าวมากนัก เว้นแต่พวกมันจะปกป้องลูกๆของมัน แต่แวมไพร์นั้นแตกต่างออกไปเล็กน้อย อาจจะมีบางอย่างที่พวกเขามีอารมณ์เหมือนมนุษย์ วีก้าวไปข้างหน้าบางทีผมอาจจะเจรจากับพวกเขาได้ ให้ผมคุยด้วยหน่อยนั่นอาจเป็นอันตราย ระวังด้วยนะคะ วีนิมคำพูดของไอรีนเต็มไปด้วยความกังวล ทันทีที่วีพูดจบ ยูรินที่ร่าเริงอยู่เสมอก็รู้สึกไม่สบายใจเช่นกัน แต่วีในฐานะผู้นำก็ก้าวไปข้างหน้าไม่ต้องห่วง ผมจะหลีกเลี่ยง และกลับมาที่นี่อย่างปลอดภัยศรัทธาและพลังใจ แม้ว่าอาชีพของเขาจะเป็นประติมากร แต่การป้องกันของเขาก็ค่อนข้างขาดแคลน ขณะที่ขอบเขตของอาณาจักรแวมไพร์โตเดอุม ยามแวมไพร์ยังไม่เป็นที่รู้จัก แต่วีเคยต่อสู้กับกลุ่มแวมไพร์มาก่อน และต้องรับมือกับโตริหลายครั้งจนเขาเข้าใจกฎหมาย และนิสัยของพวกเขาจนสามารถนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ กอมชิห้าเดินเข้ามาจากด้านข้างผมไปด้วย ผมปล่อยให้นายเผชิญอันตรายคนเดียวไม่ได้ครับ ซายอง พี่ชาย วี และกอมชิห้าเดินอย่างระมัดระวังทีละก้าวเข้าหายามแวมไพร์กอมชิห้านั้นไว้ใจได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะระดับต่างกันแค่ไหน เขาก็ไม่แสดงความกลัวต่อสัตว์ประหลาดที่เขาเจอ ในยามค่ำคืนที่มืดมิด พวกเขาเดินหน้าอย่างเตรียมพร้อม กอมชิห้าก็ถามขึ้นมาทันที แต่วีทำไมเราไม่สู้กับพวกมันละไม่ว่าจะเป็นค้างคาวแวมไพร์หรือหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยแวมไพร์เราไม่ควรโจมตี และทำลายพวกมันเหรือในทวีปเวอร์ไซน์ดินแดนที่เป็นของเผ่าพันธุ์สัตว์ประหลาดเป็นแหล่งล่าสัตว์ยอดนิยม ตัวอย่างเช่น กอบลิน ซึ่งมีการกระจายตัวกว้างที่สุด โดยพวกมันจำนวนมากรวมตัวกันสร้างป้อมปราการโดยใช้วัสดุและที่ดินรอบๆตัวมัน นั่นคือป่าไม้ เมืองกอบลิน หรือป้อมกอบลิน ด้วยเหตุนี้ผลผลิตของอาณาจักรใกล้เคียงก็จะลดลง โดยปกติแล้ว เจ้าเมืองของอาณาจักรเหล่านั้นจะมอบหมายให้คนไปล่า และทำลายพวกมัน โอกาสเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะเพิ่มชื่อเสียงของพวกเขาเท่านั้น แต่พวกเขายังได้รับของรางวัลทั้งหมดอีกด้วย แต่วีดมีความเห็นต่างออกไปอาจจะใช่ครับ แต่ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจเร็วเกินไปหรือใช่ครับ เรายังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเรามาถึงอาณาจักรแวมไพร์หรือเปล่าใช่ไหมครับ อย่างไรก็ตาม การเริ่มสงครามกับแวมไพร์จะสร้างความเสียหายมากกว่าผลดีเข้าใจแล้ว การทะเลาะวิวาทโดยไม่คาดคิดเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการหลังจากมาไกลขนาดนี้สงครามเป็นทางเลือกสุดท้ายหลังจากทุกสิ่งทุกอย่างครับ เข้าใจแล้ววีและกอมชิห้าเดินเข้ามาหายามแวมไพร์หยุดยามแวมไพร์คำรามพร้อมเผยเขี้ยวแหลมคมดุจใบมีดกลิ่นเลือดแปลกๆพวกเจ้าเป็นมนุษย์หรือใช่ครับวีพูดด้วยน้ำเสียงนอบน้อมมนุษย์มาทำอะไรในดินแดนของเรา ที่นี่เป็นที่ที่พวกเจ้าไม่สามารถเข้ามาได้ กลับไปที่ที่พวกเจ้าจากมาออกไปตอนนี้แล้วข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้าแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้แสดงความก้าวร้าวออกมาอย่างเปิดเผย แต่ยามแวมไพร์ก็ยังคงเป็นศัตรูอย่างมากหนอ จุดนี้นักผจญภัยมักจะถอยกลับ หรือเลือกที่จะต่อสู้กับยาม กรณีทั่วไป วีแตกต่างออกไปอากาศที่นี่ดีจริงดีจริงค้างคาวสามารถบินสูงในท้องฟ้าได้อย่างอิสระล่าสัตว์ตัวเล็กๆที่คลานอยู่บนพื้นดินข้าเข้าใจที่เจ้าพูดมนุษย์ข้าเห็นด้วยยามแสดงปฏิกิริยาเล็กน้อยและสมกับชื่อของพวกท่านในฐานะเจ้าแห่งรัตติกาลเสื้อผ้าที่พวกท่านสวมนั้นหรูหราจริงๆเต็มไปด้วยความสง่างามและความสุภาพเรียบร้อยสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวตัดกับกางเกงสีดำและผ้าคลุมนั่นคือเสื้อคลุมแห่งความมืดใช่ไหมข้ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เห็นของที่วิจิตรงดงามเช่นนี้วีชื่นชมเครื่องแต่งกายของพวกเขาดูเหมือนว่าแวมไพร์จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่รักเสื้อผ้าซึ่งแสดงความใส่ใจในรูปลักษณ์ภายนอกอย่างมากเสียงของยามแวมไพร์ทางซ้ายดูเหมือนจะอ่อนลงหลังจากได้ยินคำชั่วโมงถ่ายรูปสิจะได้อยู่ได้นานขึ้นแม้ว่ายามทางขวายังคงอยู่ในท่าเตรียมต่อสู้และดูเหมือนจะพุ่งเข้ามาได้ทุกเมื่อวีสามารถแสดงความสนใจในยามอีกคนได้เท่ากันแต่พวกเขาอาจจะสังเกตเห็นการโกหกหากเขาเปลี่ยนจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งเมื่อเห็นว่าระดับความสนิทสนมเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยยังมีความเสี่ยงสูงที่พวกเขาจะก้าวร้าววีจึงหยิบมีดแกะสลักออกมายามทางขวาถามเจ้าจะทำอะไรข้าจะมอบของขวัญให้พวกท่านสองชิ้นของขวัญใช่ครับข้าจะแกะสลักบางอย่างข้าจะยินดีหากพวกท่านยอมรับวีหยิบไม้นาเบโมวัสดุหัตถกรรมบางชนิดออกมามีหลายวิธีในการเพิ่มความสนิทสนมการมีคารมคมคายเพื่อยกย่องใครบางคนเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแต่มันมีผลทันทีและใช้ได้เพียงชั่วครู่และจะหยุดทำงานหลังจากถึงจุดหนึ่งอย่างไรก็ตามเพื่อเพิ่มความสนิทสนมให้สูงขึ้นและคงไว้จะต้องประพฤติตนให้เหมาะสมกับบุคลิกของคนที่คุณพยายามจะเอาใจนอกจากนี้การทำภารกิจร่วมกับคนนั้นหรือผ่านการทดสอบบางอย่างร่วมกันจะเพิ่มความไว้วางใจซึ่งจะทำให้ระดับความสนิทสนมสูงขึ้นแต่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นให้ของขวัญวีดยังคงตัดแต่งไม้นาเบโมกต่อไปแวมไพร์ชอบสาวสวยเขาสามารถแกะสลักซอยุนได้ดูเหมือนว่าเธอจะอายุประมาณ20ต้นผิวของเธอเนียนและนุ่มนวลเหมือนเด็กอายุ10ขวบเป็นความงามที่ท้าทายกฎแห่งวัยอย่างไรก็ตามการแกะสลักซอยุนนั้นยากมากการจะบรรลุความงามในระดับเดียวกันหมายถึงการไม่ทำผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียวในขณะที่แกะสลักหากสวรรค์จะประทานความงามอันสมบูรณ์แบบให้กับมนุษย์คนหนึ่งก็ไม่เกินจริงที่จะกล่าวว่าซอยุนคือผู้รับรางวัลนั้นดังนั้นการเลียนแบบความงามในระดับนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นการมอบผลงานที่สำเร็จแล้วนั้นให้กับแวมไพร์ก็เป็นเรื่องที่ยากจะทนทานแม้ว่าได้รับการยืนยันแล้วว่าแวมไพร์ชอบเด็กสาววีดนึกถึงตอนที่เขาปลดปล่อยเมืองโมราตาสิ่งที่ระงับความกระหายเลือดของแวมไพร์โตริได้เป็นเวลา10 ปีคือรูปปั้นของเด็กสาวผู้โชคร้ายเด็กสาวประเภทที่ไร้เดียงสารักสวนดอกไม้และนอนเล่นอยู่บนทุ่งหญ้าวีตัดสินใจแล้วก็เริ่มแกะสลักเขาขยับมืออย่างเชี่ยวชาญด้วยมีดแกะสลักราวกับเป็นผู้เชี่ยวชาญดาบและเขาก็แกะสลักเสร็จในพริบตานี่คือของขวัญที่น่ารักพวกเราเป็นผู้ที่ชื่นชมศิลปะและเด็กสาวคนนี้ก็ถูกใจพวกเราจริงๆยามต่างตื่นเต้นการชอบเด็กสาวเป็นลักษณะสำคัญของแวมไพร์สำหรับผู้ชายทุกคนจริงๆลบจุดจุลภาคเจ้าเป็นชนชั้นประติมากรหรือใช่ครับพวกขุนนางแห่งรัตติกาลไม่เคยมีโอกาสได้พบกับช่างแกะสลักมาก่อนดังนั้นเจ้าเข้ามาได้เลยพวกเราหลายขนอยากจะเพลิดเพลินกับผลงานของเจ้าปิงได้รับอนุญาตให้เข้าหมู่บ้านแวมไพร์เซยรุนแล้ววีกลับมาบอกเพื่อนร่วมทีมว่าการประจบประแจงและของขวัญจะทำให้ยามแวมไพร์อนุญาตให้เข้าได้หล่อมากกล้าหาญเจ้าแห่งรัตติกาลอย่างแท้จริงเพนซีเฟอร์และมาปานใช้ถ้อยคำประจบประแจงเพื่อสร้างความประทับใจ จากนั้นก็มาถึงของขวัญนี่คือหางที่ได้มาจากควายป่าแหวนวงนี้เป็นของที่ผมได้จากการล่าสัตว์เครื่องประดับเฮ้พวกเขาแทบจะติดสินบนและประจบประแจงยามจนกระทั่งได้รับอนุญาตให้เข้าได้พวกเจ้าโอเคไปได้แต่อย่าก่อปัญหาไม่งั้นเราจะไล่พวกเจ้าออกไปสวนเมลอนโรมานาเซอร์กาและยูรินได้รับอนุญาตให้ผ่านโดยไม่ถูกตรวจเลยยิ่งสาวสวยมากเท่าไหร่ยิ่งดีผ่านใบหน้าของพวกเขาแข็งกระด้างเล็กน้อยเมื่อถึงคราวของไอรีนข้ารู้สึกไม่สบายใจเจ้าเชื่อในพระเจ้าหรือไม่ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ถูกลงโทษแทนที่จะใช้ชีวิตอย่างเอิกเกริกในเวลากลางวันเรากลับชอบความสงบเงียบของยามค่ำคืนราวกับเป็นแหล่งชีวิตแต่สาวน้อยระวังตัวไว้เมื่ออยู่ในหมู่บ้านอย่าใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าไม่อย่างนั้นเราจะไม่รับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าและเพื่อนของเจ้าแม้ว่าพวกเขาจะแยกเขี้ยวใส่เธอแต่เธอก็ยังได้รับอนุญาตให้ผ่านไปได้พร้อมคำเตือนเจ้าเข้ามาไม่ได้อย่างไรก็ตามพวกเขาคัดค้านซีชวีอย่างหนักออกเป็นสิ่งมีชีวิตที่ด้อยกว่าเมื่อเห็นว่าพวกเขาถือว่าตัวเองเป็นชนชั้นสูงแวมไพร์ก็จะไม่ยอมให้สิ่งที่ไม่ได้มาตรฐานเข้ามาเดินเพ่นพ่านในถนนของพวกเขาชวีชวีมาเถอะดวงตาของยามยังคงเฉยเมยต่อการวิงวอนของซีชวีหมู่บ้านของเราไม่ใช่ที่ที่พวกออกจะเหยียบย่างเข้ามาได้ตอนนี้ถึงคราวของกอมชีง่ายๆเลยทำตามที่เราเห็นทำท่าทางนิดหน่อยใช่ครับแต่ว่ารอและตั้งใจฟังนะพวกนายฉันจะเริ่มก่อนกอมชีห้าตัดสินใจเป็นคนแรกที่จะเดินเข้าหายามไม่พวกไม่ต้องยืนอยู่ที่นี่หรอกคะอะไรนะเจ้าว่าอะไรนะหน้าผากของยามขมวดคิ้วหน้าตาอย่างพวกแกนี่แหละจะไล่คนไปได้เป็นไม่ไอ้พวกมนุษย์สกปรกนี่มันพ่นคำพูดอะไรออกมาว่าอะไรนะไอ้พวกผีดิบเวนกอมชีห้าเกือบจะทำสงครามกับยามอยู่แล้วอย่าทำได้โปรดอย่าหวีและซีเฟอร์ใช้เวลาสักพักเพื่อจัดการสถานการณ์ให้สงบลงจากนั้นก็ถึงคราวของกอมชีสามนิ้วคอยดูสิ่งที่ฉันทำนะวีรู้สึกกังวลใจแต่คิดว่าช่างมันเถอะในเมื่อวิธีของกอมชีห้าล้มเหลวเขาก็คิดว่ากอมชีสามอาจจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วจึงเดินหน้าต่อไปมนุษย์ห้ามเข้ายามขวางเขาไว้อืมงมทำได้ดีเยี่ยมต่อไปนะกอมชีสามตบไหล่ยามขณะพยายามจะผ่านไปมนุษย์เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาไม้ยมกไม่เป็นไรมนุษย์ชั้นต่ำอย่างพวกเจ้าไม่มีสิทธิ์เข้ามา กลับไปซะไม่อย่างนั้นก็ตายอะไรนะตายยามเริ่มก้าวร้าวมากกว่าเดิมวีและซีเฟอร์ก้าวเข้ามาอีกครั้งเพื่อทำให้พวกเขาสงบลงมาปานที่เฝ้าดูสถานการณ์อย่างเงียบๆพูดด้วยท่าทีจริงจังผมไม่คิดว่าพวกเขาจะเข้าไปในเมืองได้เราจะทำยังไงดีครับการที่กอมชีไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ผ่านไปได้เลยนั้นเป็นวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ซายองไม่ดีกว่าหรือที่จะประจบประแจงพวกเขาสักหน่อยเพื่อให้ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในหมู่บ้านคำพูดโน้มน้าวของวีไม่ได้ผลแม้แต่กอมชีสองที่ใจเย็นก็ยังเยาะเย้ยความคิดที่จะประจบประแจงแวมไพร์กลุ่มหนึ่งฉันมีศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายฉันไม่ยอมก้มหัวให้สัตว์ประหลาดอย่างนั้นหรือสัตว์ประหลาดชนิดไหนทางนั้นกอมชีสองประกาศอย่างใจเย็นกอมชีสามและกอมชีห้ามีความเห็นเดียวกันและผู้ฝึกฝนทุกคนก็มองแวมไพร์ด้วยความคิดแบบเดียวกันนี่มันลำบากจริงๆวีพูดอย่างลังเลแล้วถ้าลองเรียนแกะสลักจากผมละทักษะการแกะสลักของวีพัฒนาไปถึงระดับที่เขาสามารถสอนผู้อื่นให้แกะสลักได้แล้วเมื่อเห็นว่าแวมไพร์ชอบศิลปะถ้ากอมชีเสนอรูปปั้นที่คล้ายกับสถานะของพวกเขาในฐานะมนุษย์พวกเขาอาจได้รับอนุญาตให้เข้าไปในหมู่บ้านได้แกะสลักเหรอเราต้องทำจริงๆเหรอกอมชีสองตอบด้วยน้ำเสียงรำคาญใช่ครับรูปปั้นสวยๆช่วยให้ได้สาวๆนะและมันก็เป็นงานอดิเรกได้ด้วยจริงเหรอแค่รู้เล็กน้อยก็ดึงดูดสาวๆได้แล้วแถมยังเข้าได้ด้วยก็ดีนะเหตุผลที่น่ากลัวที่กอมชีสองเริ่มเรียนรู้แม้ว่าเขาจะพร้อมแล้วก็ตาม วีหยิบมีดแกะสลักออกมาแล้วเริ่มตัดแต่งพุ่มไม้ใกล้เคียงในลักษณะของการสอนเอาละพอแกะสลักรูปปั้นนี้เสร็จแล้วผมก็จะผ่านให้คุณได้กอมชี2และอาจารย์รวมถึงผู้ฝึกฝนทุกคนในสำนักมีความสามารถในการใช้ดาบนอกจากจะเชี่ยวชาญอาวุธขนาดเล็กแล้วพวกเขายังแกะสลักรูปปั้นง่ายๆเสร็จในพริบตาปิงค่าปัญญาต่ำเกินไปไม่สามารถเรียนรู้ทักษะการแกะสลักได้วีถึงกับตะลึงค่าปัญญาของพวกเขาจะต่ำขนาดไหนถึงไม่สามารถเรียนรู้ทักษะได้ซายองช่วยบอกผมหน่อยว่าค่าปัญญาของคุณเท่าไหร่ มันคือ8กอมชี3ยิ่งแย่ลงไปอีกผม6หรือกอมชี4ก็ยังคงน่าเกรงขามผม5นิ้วผู้ฝึกฝนคนอื่นๆบางคนก็ต่ำมากผมคงจะน่าประทับใจเหมือนอาจารย์ผมมี3นิ้วต่ำถึง3วีไม่เชื่อสถานการณ์นี้คุณไม่ได้เริ่มด้วยค่าปัญญา10ตอนเริ่มต้นหรือการแกะสลักไม่จำเป็นต้องมีค่าปัญญาสูงเหมือนเวทมนต์เพียงแค่มีระดับพื้นฐานก็สามารถเรียนรู้ได้แต่กอมชีไม่แม้แต่จะตรงตามข้อกำหนดพื้นฐานของคาถานั้นกอมชี3อ้าปากราวกับเขาตระหนักอะไรบางอย่างโอ้ผมอาจจะรู้แล้วว่าทำไมค่าปัญญาของเราลดลงไม่วีไม่ใช่ที่ผมหมายถึงตอนแรกเราเริ่มที่10และงานเดิมก่อนจะเป็นนักศิลปะการต่อสู้เราได้ถึง60นิ้ววีพยักหน้าการเพิ่มขึ้นของคาถานะในช่วงแรกเป็นปรากฏการณ์ปกติหากพวกเขาต่อสู้และเอาชนะศูนย์ฝึกพื้นฐานได้พวกเขาก็สามารถเลือกที่จะรับอาชีพเฉพาะทางเป็นนักศิลปะการต่อสู้ซึ่งหมายความว่าต้องมีค่าปัญญาระดับหนึ่งเพื่อเปลี่ยนอาชีพแล้วทำไมคุณถึงคิดว่าค่าปัญญาลดลงล่ะผมคิดว่ามันเป็นเพราะเราล่าและบทขยี้ซ้ำๆโดยใช้ทักษะเดียวกันเราสแปมมันเป็นเวลาหลายวันและค่าปัญญาของเราก็ลดลงเรื่อยๆแม้ว่าในระหว่างการล่าอีกด้านหนึ่งค่าปัญญาที่ลดลงก็ไม่ได้ทำอะไรกับสัตว์ประหลาดได้เข้าใจแล้วการทำซ้ำแบบง่ายๆทำให้ค่าปัญญาลดลงวีก็เช่นกันแต่เขาเรียนรู้ทักษะต่างๆมากมายมีการแกะสลักเป็นพื้นฐานมีการตกปลาการทำอาหารการซ่อมแซมการตีเหล็กการเย็บผ้าและการเก็บเกี่ยวและใช้ประโยชน์จากสมุนไพรอย่างไรก็ตามกอมชิจำกัดตัวเองอยู่แต่กับทักษะที่สามารถใช้ในการต่อสู้ได้พวกเขาค่อยๆต่อสู้และฝึกฝนทักษะของตนเองในขณะที่ละเลยการลดลงของค่าปัญญาไปตลอดทางความไม่รู้แบบง่ายๆสถานการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นการเปิดเผยค่าฐานะของพวกเขาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงลักษณะนิสัยของพวกเขาด้วยวีแนะนำพวกเขาอย่างระมัดระวังถ้าค่าปัญญาของคุณต่ำเกินไปคุณจะไม่สามารถเรียนรู้ทักษะใหม่ๆได้เมื่อมีสถานการณ์ที่ต้องใช้มันดังนั้นคุณควรเพิ่มค่าปัญญาของคุณก่อนเข้าเมืองครับดูเหมือนว่าเราควรทำแบบนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนื่องจากพวกเขาไม่สามารถเรียนรู้การแกะสลักได้โอกาสที่จะเข้าเมืองของพวกเขาก็ถูกทำลายไปแล้วล่าสัตว์ในพื้นที่ใกล้เคียงจนกว่าจะ level up และลงทุนแต้มฐานะที่ได้มาทั้งหมดในค่าปัญญาจากนั้นคุณก็จะสามารถเรียนรู้ทักษะได้วีดไม่มีความเชื่อในแผนนี้แม้ว่าเขาจะเป็นคนคิดขึ้นมาก็ตามพวกกอมชิเป็นพวกที่หยิ่งผยองและทะนงตัวซึ่งทุกคนต่างก็ลุกขึ้นยืนนิ่งพร้อมกันผ่านประตูหมู่บ้านที่เปิดออกไฟถนนภายในสว่างขึ้นเมื่อค่ำคืนคืบคลานเข้าสู่ความมืดมิดถนนที่เคยว่างเปล่าของเมืองก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเมื่อประตูทุกบานเปิดออกและแวมไพร์ก็ปรากฏตัวออกมาดูเหมือนว่าแวมไพร์จะออกหากินในเวลากลางคืน เสียงผู้หญิงดังขึ้นจากถนนตลาดซื้อแอปเปิลสิขายแอปเปิลหวานเหมือนน้ำผึ้งที่นี่แวมไพร์สาวๆกำลังขายแอปเปิลที่ลานตลาด ผิวขาวสะอาด และจมูกโด่ง พวกเขามีรูปร่างเพรียวบาง อย่างไรก็ตาม นี่เป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ในแง่ปกติ เอวบางพร้อมกับรูปร่างที่ร้อนแรงของแวมไพร์นั้นไม่เหมือนเด็กสาวบริสุทธิ์ไร้เดียงสา คอเฮือกดอ ดินแดนแห่งความฝันจริงๆ ร่างของกอมชี3และกอมชี4สันสถาน จากกอมชี5ถึงกอมชี505รีบวิ่งเข้าหาแสงอย่างรวดเร็ว โดยมีกอมชีเป็นผู้นำฝูงพี่น้องยาม พวกเรายินดีรับใช้ ท่านอยากได้อะไร อาจจะนวดหลังให้ไหมท่านจะเอาขนมปังบาเล่ที่เราใช้ประหยัดไปก็ได้นะ